เฮ้ยดูนั่นดิดูบนฟ้านั่นดิเฮ้ยตัวอะไรอะตัวอะไรอะโหเท่จังเลยอะบนฟ้านั่นไงดูไงดูดิ
มันฟ้านั่นอะไรอะ
โอ้โหโคตรเท่เลยดู ดูดิลงมาแล้วลงมาแล้ว โอ้
ปิดปากปิดจมูกทุกครั้งที่ไอหรือจาม หลีกเลี่ยงการขยี้ตาและล้างมือบ่อยๆ เท่านี้ก็ช่วยห่างจากโรคหวัดทุกชนิดได้แล้วครับ
เคล็ดลับง่ายๆเอาไว้ดูแลตัวเองทุกวัน แล้ววางใจเถอะว่าสุขภาพดีๆจะอยู่กับคุณทั้งชีวิตปรารถนาดีจากโรงพยาบาลกรุงเทพโทร 1719
หนุ่มใหญ่ขับกระบะออกจากซอยรถเกิดบังคับไม่อยู่พุ่งชนกำแพงบ้านพังเสียหาย พายุคลื่นลมแรงส่งผลกระทบเรือประมงล่มกลางทะเลใช้เวลาลากเข้าฝั่งนานกว่า 20 ชั่วโมง ผู้ว่าราชการจังหวัดตราดลงพื้นที่ประสบภัยมอบถุงยังชีพผ้าห่มให้ประชาชนสั่งนายอำเภอทุกแห่งดูแลประชาชน นายอำเภอเกาะช้างนำหลายภาคส่วนช่วยเหลือประชาชนประสบวาตภัย2 ราย ต่อไปนี้พบกับทีมข่าวแสงสยามเคเบิลทีวีและตราดทีวี .com หนุ่มใหญ่ขับกระบะออกจากซอยรถเกิดบังคับไม่อยู่พุ่งชนกำแพงบ้านพังเสียหาย เมื่อเวลา 1 นาฬิกาวันที่ 25 มกราคม 2559 ที่บ้านชับพานนท์เลขที่ 2/1 ถนนวิวัฒนะตำบลบางพระอำเภอเมืองจังหวัดตราดร้อยตำรวจโทวิษณุเขาวงร้อยเวรสถานีตำรวจภูธรเมืองตราดได้รับแจ้งมีอุบัติเหตุรถยนต์ชนกำแพงบ้านได้รับความเสียหายมีผู้ได้รับบาดเจ็บ1 รายหลังรับแจ้งจึงเดินทางไปที่เกิดเหตุพร้อมประสานเจ้าหน้าที่กู้ภัยตราดเดินทางรับผู้บาดเจ็บในที่เกิดเหตุพบรถยนต์กระบะมาสด้าหมายเลขทะเบียนบช 6216 ตราดสภาพรถพังเสียหายทั้งด้านหน้าและด้านข้างหลังจากพุ่งชนกำแพงบ้านทราบชื่อคนขับชื่อนายวีรพงษ์พลตีอายุ 34 ปีได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยเจ้าหน้าที่กู้ภัยตราดได้นำตัวส่งโรงพยาบาลตราดส่วนนายบำรุงจันนีอายุ 36 ปีเพื่อนที่นั่งมาด้วยไม่ได้รับบาดเจ็บแต่อย่างใด นายบำรุงให้การกับเจ้าหน้าที่ตำรวจว่านายวีรพงษ์และตนเองได้ขับรถยนต์ออกจากซอยศรีสุวรรณพิษซึ่งระหว่างที่กำลังเลี้ยวซ้ายเพื่อจะไปส่งเพื่อนที่บ้านท่าเรือจ้างปรากฏว่ารถยนต์เกิดขัดข้องเสียหลักพุ่งชนกำแพงบ้านได้รับความเสียหายทั้งรถและกำแพงซึ่งโชคดีที่ตนเองและนายวีรพงษ์ไม่ได้รับบาดเจ็บแต่อย่างใด พายุคลื่นลมแรงส่งผลเรือประมงล่มกลางทะเลใช้เวลาลากเข้าฝั่งนานกว่า 20 ชั่วโมง นายอำนาจสุขสวรนอายุ 48 ปีอยู่บ้านเลขที่ 159 ตำบลวังกระแจะ อำเภอเมืองจังหวัดตราดได้เดินทางมารับเรือประมงอวนลากของตนเองที่ได้ทำการลากเข้าฝั่งหลังประสบเหตุถูกคลื่นลมพัดจนเรือล่มเมื่อเวลา 3 นาฬิกาของคืนวันที่ 25 มกราคม 2559 นายอำนาจกล่าวว่าเรือประมงดังกล่าวชื่อทรัพย์อนุสรณ์ยาว 6 วาเครื่องยนต์ 150 แรงม้าที่ลูกน้องทั้งไตเรือและลูกเรือชาวกัมพูชาได้นำเรือออกไปทำประมงอวนลากกลางทะเลห่างจากฝั่งบ้านคลองมะนาว 7 ไมล์ทะเลโดยเรือประมงลำนี้ออกไปทำประมง 12 วันแล้วและในคืนที่เรือล่มทางเรือประมงได้ทำประมงต่ออีก1คืนก็จะกลับเข้าฝั่งแต่มาประสบเหตุเสียก่อนโดยคืนวันเกิดเหตุชุดรักษาความปลอดภัยประจำหมู่บ้านคลองมะนาวได้รับแจ้งว่ามีเรือประมงล่มกลางทะเลซึ่งหลังเรือล่มเรือประมงอวนลากที่ประสบเหตุได้เข้าไปช่วยเหลือลูกเรือและช่วยกันลากกลับเข้าฝั่งตั้งแต่เวลา 4 นาฬิกาและเข้าฝั่งในเวลา 21:30 น.ของวันที่ 25 มกราคม 2559 ใช้เวลานานกว่า 20 ชั่วโมงด้านไตเรือบอกว่าขณะกำลังลากอวนอยู่มีคลื่นลมแรงจึงได้กู้อวนขึ้นเรือและหันหัวเรือเพื่อกลับเข้าฝั่งแต่เมื่อมาถึงกลางร่องน้ำเจอคลื่นลมแรงมากทำให้ปั๊มใต้ท้องเรือไม่ทำงานเรือหยุดนิ่งทำให้คลื่นซัดเรือจนจมทำให้กุ้งปลาสัตว์น้ำอื่นๆที่อวนลากได้มาจมน้ำทะเลเสียหายทั้งหมดหลังเรือล่มลูกเรือทั้งหมดเกาะเรือประมงอยู่และมีเรือประมงอวนลากที่อยู่ใกล้เคียงเข้ามาพบเห็นและช่วยเหลือและแจ้งเจ้าของเรือทราบดังกล่าว ผู้ว่าราชการจังหวัดตราดลงพื้นที่ประสบภัยมอบถุงยังชีพผ้าห่มให้ประชาชนบอกนายอำเภอทุกแห่งดูประชาชน เวลา 10:30 น.วันที่ 26 มกราคม 2559 นายชนะเอี่ยมแสงผู้ว่าราชการจังหวัดตราดพร้อมนายสมชายสิงห์มณีนายอำเภอเมืองตราดนายทิตนันท์อุดมสุขป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดตราดเดินทางเยี่ยมประชาชนที่ประสบวาตภัยที่ตำบลห้วยแร้งอำเภอเมืองจังหวัดตราดจำนวน2หมู่บ้านที่ถูกลมพัดบ้านเรือนได้รับความเสียหายที่หมู่ 5 บ้านของขุด2หลังบ้านของนายวิรุณอัฏฐดงคตอีกหลังของนางวันนีขาวเข้มที่หมู่ที่ 6 บ้านของนายเกษมพลอยสุขใส ทั้งสองหลังคาเรือนถูกลมพัดหลังคาได้รับความเสียหายกระเบื้องหลังคาหลุดและแตกเสียหายจำนวนมากและเจ้าของบ้านกำลังอยู่ระหว่างการซ่อมแซมหลังคาซึ่งผู้ว่าราชการจังหวัดตราดได้สอบถามความเดือดร้อนจากประชาชนทั้งสองพร้อมมอบถุงยางชีพและผ้าห่มให้กับประชาชนเพื่อคลายความหนาวด้วยนายชนะกล่าวว่าหลังจากทราบถึงปัญหาที่ประชาชนประสบภัยแล้วในหลายพื้นที่โดยเฉพาะในตำบลเกาะช้างใต้ที่บ้านเรือนเสียหายเพราะถูกต้นไม้ทับทั้งหลังและที่ตำบลห้วยแร้งบ้านเรือนประชาชนนับ10หลังคาเรือนได้รับผลกระทบ ซึ่งยังมีอีกหลายพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบวันนี้เดินทางมาเพื่อต้องการรับทราบปัญหาที่เกิดขึ้นและช่วยเหลือประชาชน
ครับให้เข้าไปเยี่ยมแล้วก็ดำเนินการแก้ไขเลยนะครับ จะหนักหนาสาหัสที่สุดก็ที่เกาะช้าง เพราะต้นไม้ล้มทับลงไปทั้งหลังเลย นะครับอันนั้นเสียหายมากแต่โชคดีครับ เราไม่มีคนบาดเจ็บไม่มีคนเสียชีวิตเลยนะครับ ก็ยังถือว่าเป็นโชคดีของพี่น้องชาวตราดนะครับ แต่ว่าในส่วนของ บ้านเสียหายเนี่ยเราจะได้เข้าไปช่วยกันซ่อมแซมนะครับ
ทางด้านนายสมชายกล่าวว่าทางอำเภอเมืองตราดได้เข้ามาช่วยเหลือประชาชนหลังเกิดปัญหาขึ้นและได้ให้ทางท้องถิ่นในพื้นที่ประสบภัยใช้งบประมาณของท้องถิ่นดำเนินการในเบื้องต้นหากไม่สามารถดำเนินการให้ขอความช่วยเหลือมายังส่วนราชการที่เกี่ยวข้องทั้งนี้ในพื้นที่อำเภอเมืองตราดได้ดำเนินการช่วยเหลือประชาชนในทุกพื้นที่แล้ว ส่วนนายเกษมกล่าวว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อคืนวันอาทิตย์ซึ่งมีลมพัดแรงมากทำให้หลังคากระเบื้องหลุดออกมาตนเองต้องหลบออกจากบ้านเนื่องจากเกรงกลัวอันตราย
ครับ อ๋อตอน ช่วงตอนประมาณตี 5ไปวันฝนตกฝนตกแล้วก็แรงแรงแล้วทีนี้ก็ลมมาเลยแล้วตอนคืนกำลังนอนอยู่ก็ อยู่ไม่ได้แล้ว ลมมันจะเอาหลังคาไปหมด ทีนี้ต้องวิ่งออกจากบ้านอ่ะอยู่ไม่ได้กลัวกระเบื้องจะหล่นใส่
ด้านนายทิตินันกล่าวว่าสถานการณ์ภัยแล้งและลมแรงจะมีต่อเนื่องไปจนถึงวันที่ 30-31 มกราคมนี้ซึ่งขอเตือนประชาชนให้ระมัดระวังและพยายามสวมเสื้อหนาๆเพื่อให้เกิดความอบอุ่นทั้งนี้ทางปภ.ตราดพร้อมให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยทั้งเรือล่มตามหลักเกณฑ์ของทางราชการ
ครับในช่วงนี้ก็ที่รู้ๆกันอยู่นะครับก็ในเรื่องของลมหนาวนะครับ ก็ยัง จะถึงวันที่ 30 นะครับจะถึงวันที่ 30 แต่ณเวลานี้ก็ 25 ถึง 27 นะครับที่ว่าอุณหภูมิของภาคตะวันออกเรานะครับต่ำสุดก็ยังอยู่ที่ 14-19 องศานะครับในขอให้ประชาสัมพันธ์นะครับพี่น้องประชาชนนะครับที่ อยู่ในพื้นที่ก็ดีนะครับ หรือออกนอกพื้นที่ก็ดีนะครับ ก็ขอให้ ระมัดระวังนะครับในเรื่องของสุขภาพนะครับนอนตอนกลางคืนก็ขอให้ใส่เสื้อหนาๆนะครับ เพื่อสร้างความอบอุ่นของตัวเองนะครับ และกรณีที่จะก่อไฟฝิงหรือจุดไฟต่างๆนะครับ อันนี้ก็ขอให้ระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับ เพราะว่าช่วงนี้นะครับลมแรงนะครับ ลมแรงก็อาจจะ เกิดปัญหาในเรื่องของอัคคีภัยไหม้ในบ้านเรือนเราหรือไปกระทบกับบุคคลภายนอกได้นะครับขอให้ระมัดระวังในส่วนนี้อย่างพิเศษเลยนะครับ
แล้วรถตู้ร่วมบขสบริษัทเกาะช้างกรุงเทพเดินรถคุณสามารถสำรองที่นั่งได้ล่วงหน้าก่อนเดินทาง 7 วัน อนุสาวรีย์ใต้สถานี BTS อนุสาวรีย์โทร 090-818-1828 สถานีขนส่งหมอชิดช่องขายตั๋วที่ 43 โทร 084-148-1551 สถานีขนส่งตราดโทร 039-525-222 ท่าเรือเฟอร์รี่โทร 090-818-1833 เกาะช้างฟังอ่าวสับปะรดโทร 090-818-1844 สถานีขนส่งเอกมัยโทร 090-818-1855 เอกมัยรถออกเวลา 6 นาฬิกา 8 นาฬิกา 10 นาฬิกา 12 นาฬิกา 16 นาฬิกา และ 18 นาฬิกา
นายอำเภอเกาะช้างนำหลายภาคส่วนช่วยเหลือประชาชนผู้ประสบวาตภัย 2 ราย เมื่อเวลา 10:30 น.วันที่ 26 มกราคม 2559 นายกำธรเวหนนายอำเภอเกาะช้างจังหวัดตราดพร้อมด้วยนายสัญญาเกิดมณีนายกเทศมนตรีตำบลเกาะช้างได้ร่วมกันนำถุงยางชีพข้าวสารอาหารแห้งและเงินสดจำนวนหนึ่งไปมอบให้แก่ประชาชนจำนวน 2 รายที่ได้รับความเดือดร้อนเนื่องจากถูกวาตภัยลมพัดกันโชกแรงเมื่อคืนวันที่ 24 มกราคม 2559 ที่ผ่านมารายแรกนายปัญญาธรรมสนิทอายุ 59 ปีอยู่บ้านเลขที่ 24/14 หมู่ 3 ตำบลเกาะช้างอำเภอเกาะช้างจังหวัดตราดซึ่งได้รับความเดือดร้อนเนื่องจากถูกวาตภัยลมพัดกันโชกแรงและมีต้นไม้ขนาดใหญ่ล้มทับบ้านเรือนเสียหายทั้งหลังและอีกรายเป็นบ้านของนางตึงมันทวินอายุ 69 ปีเลขที่ 2/3 หมู่ 3 ในขณะเดียวกันสโมสรโรตารี่เกาะช้างได้ร่วมกันมอบเงินสดเพื่อช่วยเหลือประชาชนที่บ้านพังทั้งหลังจำนวน 3,000 บาท ในช่วงบ่ายวันเดียวกันนางธรรมิกานิยมศิลป์นายกเหล่ากาชาดจังหวัดตราดพร้อมสมาชิกได้เดินทางไปมอบถุงยังชีพและเงินบรรเทาความเดือดร้อนเบื้องต้นให้กับประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนเนื่องจากวาตภัยในพื้นที่บ้านคลองสนหมู่ที่ 3 ตำบลเกาะช้างโดยรายแรกบ้านเรือนได้รับความเสียหายทั้งหลังได้มอบถุงยังชีพพร้อมน้ำดื่มและเงินสดจำนวน 5,000 บาทและรายที่ 2 เป็นบ้านของนางตึงมันทวินอายุ 69 ปีบ้านเลขที่ 2/3 หมู่ 3 หลังคาโดนลมพัดเสียหายกว่า 30 แผ่นได้มอบถุงยางชีพพร้อมน้ำดื่มและเงินสดจำนวน 2,000 บาทสรุปพื้นที่อำเภอเกาะช้างมีประชาชนได้รับความเดือดร้อนจากวาตภัยจำนวน 3 รายขอความช่วยเหลือจากส่วนราชการจำนวน 2 รายในส่วนของบ้านเรือนที่ได้รับความเสียหายทางเทศบาลตำบลเกาะช้างได้มีการสำรวจหาทางช่วยเหลือต่อไป จังหวัดตราดเดินหน้าระดมทุกภาคส่วนร่วมป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดนายชนะเอี่ยมแสงผู้ว่าราชการจังหวัดตราดเปิดเผยว่าสถานการณ์การแพร่ระบาดยาเสพติดในพื้นที่จังหวัดตราดแม้อยู่ในระดับเบาบางแต่พื้นที่จังหวัดตราดเป็นพื้นที่ชายแดนซึ่งมีความเสี่ยงต่อการเป็นเส้นทางผ่านของยาเสพติดดังนั้นเพื่อเป็นการป้องกันและปราบปรามปัญหายาเสพติดในภาพรวมของประเทศตามนโยบายของรัฐบาลทางด้านการป้องกันโดยเฉพาะในกลุ่มเยาวชนที่เน้นให้สถานศึกษาทุกแห่งปลอดยาเสพติดเนื่องจากการดำเนินการค่ายบำบัดฟื้นฟูสมรรถภาพผู้ติดยาเสพติดผ่านค่ายขวัญแผ่นดินในปีงบประมาณ 2559 พบว่ามีเยาวชนในสถานศึกษาเข้าสู่กระบวนการบำบัดรวม 13 รายจังหวัดจึงขอให้สถานศึกษาร่วมกันขับเคลื่อนชมรม To Be Number One ในระดับชุมชนมีแผนในการขยายผลการดำเนินงานกองทุนแม่ของแผ่นดินให้ครบทุกหมู่บ้านในด้านการบำบัดรักษาหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้เตรียมพร้อมในการฟื้นฟูผู้เสพให้เลิกเกี่ยวข้องกับยาเสพติดส่วนด้านการปราบปรามขอให้หน่วยงานที่มีกำลังพลช่วยกันปิดล้อมตรวจค้นในพื้นที่เป้าหมายเสี่ยงต่อการแพร่ระบาดของยาเสพติดอย่างไรก็ตามสิ่งที่สำคัญคือประชาชนทุกคนควรเป็นหูเป็นตาแจ้งเบาะแสให้กับหน่วยงานภาครัฐรวมทั้งไว้วางใจเจ้าหน้าที่ที่ตั้งใจปฏิบัติหน้าที่ด้วยความตั้งใจจริง
เขาเสียงในฟิล์มพี่
คดีคนร้ายยิงและขว้างระเบิดใส่กลุ่มผู้ชุมนุมกปปส.ตราดที่แสนตุ้งศาลตราดยกฟ้อง2คนส่วนนายวัชระกระจ่างกลางจำคุก5ปีฐานมีอาวุธสงครามในครอบครองส่วนญาติร้องค่าเสียหายไม่ได้ เวลา 9 นาฬิกาวันที่ 26 มกราคม 2559 ศาลจังหวัดตราดผู้พิพากษาได้เรียกจำเลยประกอบด้วยนายวัชระกระจ่างกลางจำเลยที่ 1 พร้อมด้วยนายสมศักดิ์ภูลสวัสดิ์จำเลยที่ 2 และนายสมศักดิ์สุนันท์จำเลยที่ 3 เข้ารับฟังคำพิพากษาที่อัยการจังหวัดตราดในข้อหาความผิดต่อชีวิตพยายามฆ่ามีนายสมคเนแสงทองอัยการเจ้าของคดีเป็นโจทก์และโจทก์ร่วมอีก7คนที่เป็นญาติพี่น้องผู้เสียชีวิตรวม7คนที่ฟ้องคดีแพ่งเรียกค่าเสียหายต่อจำเลยทั้ง3คน เมื่อทุกฝ่ายพร้อมผู้พิพากษาได้อ่านคำพิพากษาตัดสินในคดีมีใจความสรุปว่านายวัชระกระจ่างกลางที่ถูกฟ้องในข้อหาความผิดต่อชีวิตและพยายามฆ่าในเหตุการณ์ที่กลุ่มกปปส.ตราดชุมนุมและเปิดเวทีปราศัยที่ตลาดยิ่งเจริญตำบลแสนตุ้งอำเภอเขาสมิงจังหวัดตราดเมื่อวันที่ 22 กุมภาพันธ์ 2557 โดยจำเลยทั้ง 3 คนร่วมกับพวกที่หลบหนีไปใช้รถยนต์กระบะ 2 คันใช้อาวุธสงครามและระเบิดขว้างไปยังสถานที่ชุมนุมจนทำให้มีผู้เสียชีวิต 3 ราย เด็ก 2 ราย สตรี 1 คน และได้รับบาดเจ็บสาหัสและบาดเจ็บรวมจำนวน 33 คนต่อมาจำเลยที่ 2 และจำเลยที่ 3 ถูกทหารนาวิกโยธินตราจับกลุ่มได้ที่โรงแรมแห่งหนึ่งในตำบลแสนตุ้งอำเภอเขาสมิงหลังเกิดการยึดอำนาจ 1 วันและสามารถจับกลุ่มนายวัชระกระจ่างกลางได้ในเวลาต่อมาที่ตำบลเทพนิมิตรอำเภอเขาสมิงจังหวัดตราดส่วนนายณรงค์กระจ่างกลางคนร้ายอีกคนที่ยิงทหารนาวิกโยธินตราเสียชีวิต 1 คนแล้วหลบหนีไปซึ่งจากการตรวจค้นในพื้นที่พบอาวุธสงครามจำนวนมากทั้งอาวุธปืนเครื่องกระสุนปืนเอกสารเสื้อผ้ารถยนต์คันก่อเหตุอย่างไรก็ตามโจทก์ไม่มีหลักฐานที่จะเอาผิดและเชื่อมโยงได้เพียงแต่สงสัยจำเลยทั้ง 3 คนเท่านั้นจึงยกฟ้องจำเลยทั้ง 3 คนในข้อหาพยายามฆ่าโดยปล่อยตัวจำเลยที่ 2 และจำเลยที่ 3 ส่วนจำเลยที่ 1 ที่มีอาวุธสงครามในครอบครองมีความผิดตามพรบอาวุธปืนเครื่องกระสุนปืนวัตถุระเบิดปี 2490 มาตรา 55 และ 78 วรรค 1 และประกอบประมวลอาญามาตรา 83 พิพากษาจำคุก 5 ปีส่วนโจทก์ร่วมทั้ง 7 คนที่เป็นญาติพี่น้องของผู้เสียชีวิตและเป็นผู้ได้รับบาดเจ็บที่เป็นโจทก์ร่วมเพื่อเรียกร้องค่าเสียหายไม่สามารถเรียกร้องได้เนื่องจากศาลจังหวัดตราดพิจารณายกฟ้องในคดีพยายามฆ่าอย่างไรก็ตามนายสมคเนแสงทองอัยการจังหวัดตราดเจ้าของคดีกล่าวว่าในส่วนของการยื่นอุทธรณ์นั้นไม่สามารถตัดสินใจได้ต้องให้ทางอัยการจังหวัดตราดทำเรื่องไปยังสำนักงานอัยการสูงสุดภาค 2 เพื่อดำเนินการในเรื่องนี้ซึ่งต้องใช้เวลาระยะหนึ่ง
ดิฉันนางสาวสุรีพรชัยวงศ์ค่ะ
ดิฉันนางสาวพิรพัฒน์เวชปฐมค่ะ
ผมนายพิรการชินเจริญครับ
ดิฉันนางสาวคุณพทูสงวนหงส์ค่ะ
ดิฉันนางสาวพิษินีปฏิสังค่ะ
พวกเราเป็นตัวแทนนักเรียนโครงการ English Program Mini English Program และ Special Program โรงเรียนสตรีประเสริฐศิลป์ครับ
We are the representative of English Program, Mini English Program, and Special Program of Satri Prasert Silp School.
พวกเราอยากจะเชิญชวนท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน ท่านผู้ปกครอง เพื่อนๆ และน้องๆ มาร่วมชมทักษะทางวิชาการในด้านภาษาอังกฤษ ภาษาญี่ปุ่น และภาษาเกาหลีในงาน EPMEP SP Open House 2016 ครับ
We would like to invite all students from all the school, parents, and the honorable guests to be audience.
For EP, MEP, SP Open House 2016. There are a lot of activities and performance on the stage to show English, Japanese, and Korean skills.
EP MEP SP 活動に招待する。
ขอเชิญทุกคนเข้าร่วมงาน EP MEP SP Open House ค่ะ
안녕하세요. 스티브 신 학교에서 코케트리 방문할 수 있는 EP, SP, MEP는 1월 28일 오전 10시부터 12시까지 한 예정입니다.
กิจกรรมนี้จัดขึ้นณหอประชุมขุนศรีสุวรรณพิษ วันที่ 28 มกราคม พุทธศักราช 2559 เวลา 10 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกา ยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ